ໃຈອ້າຍມີແຕ່ນ້ອງ ໃຈນ້ອງມີແຕ່ເຂົາ ເຂົາແລະຕ້ອງຖິ້ມເຈົ້າ ໃຫ້ເຈົ້າຕ້ອງເສົ້າແລະເສຍໃຈ ເວລາທີ່ເຈົ້າຮ້ອງໄຫ້ ອ້າຍນີ້ຊິພາໄປກິນລາບເທົາ ມີພຽງສອງເຮົາ.
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ขอเพลงมาช่วงนี้เยอะมากเหมือนกันนะครับ ก็เลยคุณหนึ่งก็เลยอ่ะเลือกเพลงนะครับ แล้วก็จะมา reaction นะตามคำขอนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับ คุณหนึ่งก็จะ reaction ตามคำขอนะครับ นอกจากถ้าเพลงใหม่ที่คุณหนึ่งชอบจริงๆเนี่ยคุณหนึ่งจะมา reaction นะครับ วันนี้นะเป็นคิวเพลงนะครับ เป็นเพลงของเพื่อนบ้านเรานะครับ ซึ่งคุณหนึ่งเคยโพสต์เพลงก่อนนั้นไปนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนบ้านเราขอมานะครับ ไม่รู้เพื่อนบ้านเราหรือหรือเปล่านะนะครับ แต่ขอเพลงเพื่อนบ้านเราคือประเทศลาวนะครับสปป.ลาวนะครับ ขอเพลงนี้มานะครับ คือใจน้องมีแต่เขานะครับ คุณหนึ่งก็เลยโอเคจัดให้ครับ ขอมาก็จัดให้นะครับ ก็เลยเป็นเพลงเพลงนี้เพิ่งออกเองนะ เพิ่งสองสัปดาห์เองนะครับนะสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะครับ โอ้โห คนดูสามแสนครับทุกคนนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะในช่องกูเลยนะกูลำกูลำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับ featuring น่าจะหลายคนอยู่นะ ใน Coffee Asa GuLum อะไรนะเพลง เอส บี วาย นะครับนะครับ เพลงใจน้องมีแต่เขานะครับฮะโอเค มาให้เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากละนะเดี๋ยวเราไปฟังเลยแล้วกันนะครับ กับเพลงนี้นะครับ ใจน้องมีแต่เขานะครับ ผมว่าน่าจะฟังแล้วสนุกแน่นอน ไม่งั้นไม่ถึงสามแสนนะครับทุกคนนะโอเค ถ้าพร้อมเราไปฟังเพลงนี้กันครับ ใจน้องมีแต่เขานะครับ พร้อมไปฟังกันครับ ไปเดินมาสามคน กูลำภูลำเหรอเอ่อใจน้องมีแต่เขาวันนี้คนศิลปินแรปเปอร์สปป.ลาวนะครับ กลุ่มนี้ผมไม่เคย reaction เลยนะเนี่ย
ເຈົ້າກໍຮູ້ວ່າເຂົາມາຫຼອກ ແລະຍັງຄົງໄປ ให้ใจ อายคนนี้บ่มีสิทธิ์ดอกที่จะดึงตัวเจ้าไว้
เออ
ถ้ามือใดเขานั้นบ่ฮัก
อืม
อายพร้อมเป็นที่พักเสมอ
เออ
Yeah และตอนนี้มันคงถึงเวลาที่อยากจะปลอบใจเจ้าตนมีน้ำตาลองมาคบกับอายนี่นาสิคอยดูแลแต่เจ้าด้วยกันได้สัญญาว่าสิบ่โลเลเพียงแต่น้องเป็นแฟน it's okay และโตเจ้านั้นสิบ่ถึก
ชอบชอบเพลงเพื่อนบ้านเราเนี่ยร้องเพลงเอ็มวีมัน มันบ้านๆดีอ่ะ มันเข้ากับตัวเราหลายๆคนด้วยนะ
ใจอ้ายมีแต่น้อ
อืม
งใจน้องมีแต่เขา เขาและต้องทิ่มเจ้าให้เจ้าต้องเศร้าและเสียใจ เวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี่สิพาไปกินลาบเช้ามีเพียงสอง
อื ม ถ้ามีแต่เจ้าจริงๆเนี่ย มีแต่
คันได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายนี่สิคอยเบิ่งแยงและบ่มีวันเปลี่ยนแปลงให้นวลน้องต้องมีน้ำตา
โอ้ นี่ นี
ขอเพียง่แต่เจ้านั้นหันมาอ้ายคนนี้ยังคอยท่าเจ้าเสมอ
อีคอยท่าเสมอเลย
ถ้าเขาบ่ฮักก็กลับมาได้เด้อ
อื้อหือ ร้องดีนะครับเนี่ย
โอ้โอ้
คนหนึ่งชอบเพลงเพื่อนบ้านเราอย่างเงี้ย เราจะได้เห็นวิวต่างๆด้วย
เก็บศาลาเก็บหัวใจเอาไว้เอามาให้กับอายคนนี้
นี่คนนี้คือเสียงดีนะครับ
ขอสัญญาจะรักษาไว้มันให้ดี
นี่
yeah ถ้าเขาหมดหักน้องก็ต้องปล่อยวางจงอย่าได้ไปเดินตามทางลืมได้แล้วความหักบางๆของเขา
อืม
yeah เจ็บซ้ำนี้เป็นธรรมดาอย่าไปสนไปแค่เถอะนาเมื่อความฮักมันบ่มีค่าอยากให้เจ้านั้นถอยออกมาอย่า แต่เพียงแต่เจ้ามาหากันมาสั่งฝันความผูกพันหากันจนนิรันดรเพียงแต่น้องแก้วตาเจ้านั้นพร้อมเปิดใจอ้ายนี่ขอสัญญาจะบ่มีผู้ใด
เออ อืม ใครก็ทำได้นะ เรารักอ่ะ เราก็ต้อง ต้องทุ่มเททุกอย่างอ่ะ
ใจอ้ายมีแต่น้องใจน้องมีแต่เขา
ใจอ้ายมีแต่
เขาและต้องทิ่มเจ้า
มันน่าสงสารเหมือนกันนะใจเรา
ให้เจ้าต้องเศร้าและเสียใจ
มีแต่เขาอ่ะ ใจน้องอ่ะ แต่น้องมีแต่เขาอ่ะ
เวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี่สิพาไปกินลาบเช้ามีเพียงสองเฮา
อืม
คันได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายนี่สิคอยเบิ่งแยงและบ่มีวันเปลี่ยนแปลงให้นวลน้องต้องมีน้ำตาขอเพียงแต่เจ้านั้นหันมาอ้ายคนนี้ยังคอยท่าเจ้าเสมอ
อืม ถ้าหันมาเนี่ยเราคงจะดีใจใช่ไหม
เขาบ่ฮักก็กลับมาได้นะ
โอ้ย น่าสงสารนะเพลงเนี้ย
ก็กลับมาได้
คือน้องมีแต่เขาอ่ะแต่ใจพี่มีแต่น้องอ่ะ
ถ้าเจ้าเสียใจจะยังกลับมาบ่ต้องร้องไห้เลยเสียน้ำตาอายุข้างเจ้าบ่ไปใส่ดอกนาเวลาที่เจ้าเหงาขอเพียงเจ้าโทรมา
นี่อีกคนหนึ่งละ <laughs> คนนี้ ดู ดู ดูเท่อีกแบบหนึ่งนะ
อ้ายฮักแต่เจ้าเจ้านั้นฮักแต่เขาเป็นโตสำรองให้แต่เจ้ามันเขาอ่ยากเป็นเจ้าของอย่าแต่น้องบ่เอาได้แต่แอบฮักน้องและบ่กล้าสิเว้ามาเป็นแฟนกับอ้ายได้บ่คนลำสารวัตรมีแต่เฮาสองคนเรื่องอื่นนั้นบ่สำคัญเจ้านะฮักแท้เด้อย่ามารับตาสั่นอยากให้อ้ายหอมแก้ม
นี นี่ หล่อนะเนี่ยหล่อนะเนี่ยเออ เขา ใจน้องมีแต่เขา
เขาเลยต้องทิ่มเจ้าให้เจ้าต้องเศร้าและเสียใจ เวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี่สิพาไปกินลาบเจ้ามีเพียงสองเฮา โอ้ คันได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายนี่สิคอยเบิ่งแยงและบ่มีวันเปลี่ยนแปลงให้นวลน้องต้องมีน้ำตาขอเพียงแต่เจ้านั้นหันมา
อือหือ ผมว่าสามคนเนี่ยร้องเสียงมันแบบมีแนวของตัวเองมากเลยทุกคน
อ้ายคนนี้ยังคอยท่า เจ้าเสมอ
เสียงดีคนละแบบเลย
แต่เขาบ่ฮักก็กลับมาได้เด้อ
นี่ต้อนรับต้อนรับต้อนรับ เขาไม่รักต้อนรับครับ นี่ โอ้ถึงว่าเพลงถึงสามแสนวิวเนี่ยไม่ธรรมดาใน ในช่องหลักพันนะครับช่อง เจ็ดพัน กว่าเนี่ยคนดูสามแสนเนี่ยถือว่าสุดยอดและเจ๋งสุดแล้วนะครับแล้วคนหนึ่งก็ reaction มาดูฟังเพลงนี้โอ้โห มันได้ ได้ feel แบบ คนที่ มันเหมือนกับว่าวัยรุ่นทั่วไปอ่ะ ชอบผู้หญิงคนนั้นอ่ะนะครับชอบมากนะครับแต่ เราอ่ะ ชอบแต่เขาแต่เขาไม่มองเราอ่ะเขาไม่ชอบ เออเขาไม่ชอบเขาแต่ไม่ชอบเราอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะชอบน้อง มากๆเนี่ยมันมันดูแบบว่าทุกคนเจอปัญหาเยอะหลายคนมากนะนะครับซึ่งคนหนึ่งเมื่อก่อนเขาก็หนึ่งก็เจอแบบนี้เหมือนกันแหละ คนเราเนี่ยก็รักคนที่แบบว่า เออ ไม่ชอบเรานะ นะครับแต่ แต่ใจใจเราอยากอยากอยากได้เธอแหละอยากได้จีบเธออยากได้เธอเป็นแฟนแต่ผลสุดท้ายก็ ไม่ได้เป็นแฟนเพราะเธอไปมองแต่ ใจมีอยู่มีแต่เขาอยู่แล้วอะนะครับเพลงนี้ได้ได้มากๆเลยนะแต่งเพลงได้เก่งมากเลยตบมือให้เลยครับสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆนะ โอ้โห แต่งมาได้ยังไงนะครับแล้วเพลงดีมากนะครับเด็กดีมากผมว่าเพลงนี้ได้ถึงหนึ่งล้านวิวได้อยู่นะ ได้แน่นอนนะครับแค่สองสัปดาห์นะ นะครับเดี๋ยวขอไปดูช่องหน่อยนะช่องGuLumนะฮะ GuLumนะครับโอ้ เป็นเพลงหลายเพลงนะเนี่ย นะครับ อ๋อส่วนบางครั้งก็เป็น cover บ้าง ก็โอ้ไม่ไม่ลงตลอดนะครับ ลงตลอดนะ โอ้มีหลายเพลงด้วยนะครับเนี่ย นะครับ ก็ดูส่วนมากก็เป็นหลักพันนะครับ หลักพัน แต่เพลงนี้โอ้โหขึ้นเป็นหลักแสนครับทุกคน ไม่ธรรมดานะ ไปติดตามได้นะครับ ในช่องนี้ นะGuLumนะครับ แล้วก็ไปฟังได้นะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งคงต้อง ตัด อ่าเขาท่อนท่อนฮุกเนี่ย นะแล้วไปเขาเรียกว่า ไป cover ในลง TikTok บ้างแหละนะครับ ใจใจน้องมีแต่เขาเออใจใจไอ้มีแต่เนี่ยเมื่อกี้ ใจน้องมีแต่เขา ใจไอ้มีแต่น้องเออใจใจไอ้มีแต่น้องส่วนน้อง นี่ใจแต่เขาเมื่อกี้ เนี่ยนี่คุณหนึ่งฟังครั้งแรกนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยไปลง TikTok บ้าง เดี๋ยวรอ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 ดูแล้วกันเดี๋ยวคุณหนึ่งจะหรือตัดคลิปลงลงในช่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาท่อนฮุกเพลงนี้แหละ ใจน้องมีแต่เขาแหละ มันได้มันได้ใจคนดีนะ ผมว่าเพลงนี้น่าจะคนดูเยอะนะ ไม่รู้ว่าเอาลงหรือเปล่านะ TikTok เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปค้นดูก่อน ถ้าไม่มีนะครับ คนหนึ่งจะตัดท่อนเนี้ยคนหนึ่งจะเอาเป็นต้นฉบับเลยแน่ต้นฉบับแบบ ใจน้องมีแต่เขานะเพลงเนี้ย มันมันมันได้ดิ มันได้แบบ เข้ากับทุกคนดิ เข้าจากเข้ากับวัยรุ่นทั่วไปที่แบบว่า รักเขาข้างเดียวนะครับแล้วข้างเดียว แต่ เราเนี่ยมีแต่น้องใจนะใจนะครับ แต่ถ้าน้องอกหักเสียใจ พี่ยินดีต้อนรับเหมือนตามเพลงนี้เลยนะครับ นะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ reaction ตามคำขอแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ที่นำเพลงเข้ามานะครับ ขอบคุณด้วยจริงๆนะครับแรปเปอร์ศิลปินที่คนหนึ่งยังไม่ยังไม่ได้ reaction กลุ่มนี้เลยนะฮะ แต่คนหนึ่งวันนี้ reaction ชอบเลยนะกลุ่มนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะรอติดตาม เพลงศิลปินสปป.ลาว คนนี้ต่อต่อไปแล้วกันนะครับ ก็มีเพลงไหนก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ คนหนึ่งก็จะ reaction นะตามคำขอนะครับ แต่จะช้าๆรอรอหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะช่วงนี้เริ่มเริ่มจะมีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะครับนะขอบคุณมากๆจริง ๆ นะครับ อ่าโอเค วันนี้ก่อนจะไปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปาเกียนด้วยกันนะครับ ช่วงนี้คุณหนึ่งเจ็บตาอยู่นะครับนะตาบวมตอนข้างนี้บวมนะ ทุกคนคงจะคงจะเห็นอยู่นะครับ ก็อ่ามันหยุดหยุดดีชาไปสองวันละนะครับ ก็ไปรักษาเขาเรียกว่า น้ำน้ำน้ำไม่สะอาดเข้าตานะครับ อักเสบนะครับ ก็ ก็ตามนี้เนาะ <laughs> นะโอเค วันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอไป อัดลง TikTok บ้างนะครับ